Hello, my name is สุนารีอิงทอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนารีอิงทอง อายุ 5 ขวบอยู่ชั้นอนุบาล 3 อยู่โรงเรียนวัดอุทัยชวนะวิทยา คุณครูชื่อคุณครูสสิธรพับเหล็กผอ.ชื่อผอ.ยุทธพิชัยเขาแก้ว วันนี้หนูก็มาเล่านิทานเรื่องแม่ไก่สีแดง เชิญรับชม เชิญรับฟังได้เลยค่ะกาลครั้งหนึ่งในบ้านหลังหนึ่ง มีแม่ไก่สีแดง มีหมูอุดอิดมีแมวเมียวเมียว มีเป็ดกาบกาบ ทั้งสี่ตัวนี้มีนิสัยไม่เหมือนกันเลย คุณหมูอุดอิดชอบกิน แล้วก็ชอบนอนอุตุทั้งวันงำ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 คุณแมวเมียวเมียวชอบเดินกรีดกายไปมา แล้วก็ชอบส่องกระจกทั้งวันหูสวยจังเลย เป็ดกาบกาบชอบเดินบ่นนู่นบ่นนี่ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเป็ดพอใจได้เลย อันก็ไม่ดี ไอ้ก็ไม่ดี มีแม่ไก่สีแดงเท่านั้นที่ใหญ่กว่าสัตว์ตัวอื่นๆ เธอทำงานบ้าน เธอกวาดบ้าน เธอซักผ้า เธอตัดต้นไม้ วันหนึ่งมีชาวนาเอาข้าวให้แม่ไก่สีแดงมาหนึ่งกระบุง แม่ไก่สีแดงยกกระบุงข้าวกลับไปที่บ้าน และถามเพื่อนๆว่า มีใครช่วยฉันตำข้าวบ้าง หมูอุดอีฟบอกว่าฉันไม่ ฉันไม่กินข้าวอิ่มๆ ถ้าฉันตำข้าวตอนนี้ฉันคงจุกแน่ๆเลย แมวเมียวเมียวบอกว่าฉันไม่ ฉันแปรงขนเสร็จ ถ้าฉันตำข้าวตอนนี้ขนฉันก็พังหมดละสิ เป็ดกาบกาบบอกว่าฉันไม่ ฉันรู้สึกไม่สบาย หนาวสั่นไปทั้งตัว ขอโทษด้วยนะแม่ไก่สีแดง ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก แม่ไก่สีแดงก็บอกว่าค่ะอย่างนั้น ฉันก็ตำข้าวเอง หยิบครกมา แล้วก็ตำข้าว แล้วก็ตำข้าวจนเสร็จเรียบร้อย แม่ไก่สีแดงถามเพื่อนๆว่า มีใครช่วยฉันหม้อแป้งบ้าง หมูอุดอีฟบอกว่าฉันไม่ ฉันหิว ถ้าฉันช่วยเธอตอนนี้ ฉันคงเป็นลมแน่ๆเลย คุณแมวเมียวเมียวบอกว่าฉันไม่ ฉันเพิ่งเลียขนเสร็จแวบแวบแวบถ้าฉันหม้อแป้งตอนนี้ แป งก็ติดขนฉันหมดละสิ เป็ดกาบกาบบอกว่าฉันไม่ฉันรู้สึกปวดท้องขอโทษด้วยนะแม่ไก่สีแดงฉันช่วยเธอไม่ได้หรอกแม่ไก่สีแดงก็บอกว่าค่ะอย่างนั้น ฉันก็หม้อแป้งเองไปที่หม้อแป้งแล้วก็สารไปใส่ที่หม้อแป้งแล้วก็หม้อแป้งจนเสร็จเรียบร้อยแม่ไก่สีแดงถามเพื่อนๆว่ามีใครช่วยฉันขูดมะพร้าวบ้างหมูอุดอิดบอกว่าฉันไม่ฉันม่วงถ้าฉันช่วยเธอตอนนี้ฉันคงหลับแน่ๆเลยแมวเมียวเมียวบอกว่าฉันไม่ฉันต้องรีบไปแปรงขนคุณเป็ดกาบกาบบอกว่าฉันไม่ฉันรู้สึกแสบตาขอโทษที่นะแม่ไก่สีแดงฉันช่วยเธอไม่ได้หรอกแม่ไก่สีแดงก็บอกว่าค่ะอย่างนั้นฉันก็ขูดมะพร้าวเองขูดมะพร้าวแล้วก็คั้นกะทิจนเสร็จเรียบร้อยแม่ไก่สีแดงถามเพื่อนๆว่ามีใครช่วยฉัน จุดไฟบ้างใส่ตัวก็ว่าฉันไม่แม่ไก่สีแดงก็บอกว่าค่ะอย่างนั้นฉันก็จุดไฟเองหยิบฟืนมาแล้วก็จุดไฟแล้วเบ้าขนมครกมาวางไว้แม่ไก่สีแดงถามเพื่อนๆว่ามีใครช่วยฉันแคะขนมครกบ้างหมูอุดอีทำหมูฟุดฟิตแล้วบอกว่าฉัน ไม่คุณแมวเมียวเมียวปีนขึ้นต้นไม้แล้วบอกว่าฉัน ไม่ คุณเป็ดกาบกาบหมุนตัวไปมาแล้วบอกว่าฉัน ไม่แม่ไก่สีแดงก็บอกว่าค่ะอย่างนั้นฉันก็แคะขนมครกเองหยอดแป้งและหยอดน้ำกะทิไปบนเบ้าขนมครกข้าขนมครกสุกเรียบร้อยแล้วแม่ไก่สีแดงแคะขนมครกมาวางไว้ที่จานขนมครกกลิ่นหอมหอมหมูอุดอิดแมวเมียวเมียวเป็ดกาบกับรีบวิ่งมาดูโอ้น่ากินจังเลยตอนขนมครกสุกเรียบร้อยแล้วแม่ไก่สีแดงถามเพื่อนๆว่ามีใครช่วยฉันกินขนมครกบ้างหมูอุดอิดตอบเร็วๆว่าฉันช่วยฉันช่วยแมวเมียวเมียวตอบเร็วๆว่าฉันช่วยฉันช่วยเป็ดกาบกาบตอบเร็วๆว่าฉันช่วยฉันช่วยแม่ไก่สีแดงก็บอกว่าไม่ต้องช่วยฉันหรอกฉันทำทุกอย่างด้วยตัวเองฉันตำข้าวฉันหม้อแป้งฉันขูดมะพร้าวฉันจุดไฟฉันแคะขนมครกฉันกินขนมครกด้วยตัวเองแม่ไก่สีแดงหยิบจานขนมครกมานั่งกินคนเดียวตามลำพังแต่จริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆมานั่งกินขนมครก ด้วยกัน แม่ไก่สีแดงคิดได้ว่าเพื่อนๆต้องสำนึกผิด ไม่ควรเอาแต่สบาย ปล่อยให้แม่ไก่สีแดงทำงานคนเดียว หมูอุดอิดแมวเมียวเมียวเป็ดกาบกาบรู้สึกเสียใจมาก ตัวต่อมาสักตัวไม่เคยทิ้งแม่ไก่สีแดงทำงานคนเดียว สักตัวช่วยกัน สักตัวรักกัน สักตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ นิทานเรื่องแม่ไก่สีแดงสนุกไหมคะ เพื่อนๆต้องช่วยเหลือกัน เพื่อนๆต้องมีน้ำใจให้กัน ขอบคุณค่ะ